My God อายุ 70 แล้วยังจะมามีแฟน พวกเด็กๆกันมา แหมหนูจ๋า อายุเยอะก็มีหัวใจนะจ๊ะ นี่ไงดูแม่นี่เป็นตัวอย่าง อายุเยอะก็ยังอยากมีแฟน อายุเยอะเนี่ยก็ยังอยากมีคู่ อายุเยอะนี่ก็ยังมีคนอยากให้กอดนอน อายุเยอะก็ยังมีอยากให้มีคนมาเอาใจใส่ มีคนมาจับผม ลูบหน้าลูบตา หอมซ้ายหอมขวา อยู่นะจ๊ะ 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 นะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หนันเองค่ะ ก็ไปประกาศที่กลุ่มนะคะ บอกว่าถ้าใครมีปัญหาแล้วปรึกษาแม่นะจ๊ะนะคะ ก็แม่หนันนี่ก็ได้รับปรึกษาไปเจ้าหนึ่ง เขาบอกว่ามีสามหนุ่มสามมุม มาคุยด้วยมันกลุ้มใจ ไม่รู้จะเลือกใครละเป็นสามีนะคะ สาวสวยคนนี้อายุอานามก็ 51 ขวบเท่านั้นเลยค่ะ สาวสวยท่านนี้ก็แม่หนันก็รู้จักเขามานานพอสมควรนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมาเนี่ย ก็ได้พูดได้คุย เขาได้มาขอรับคำปรึกษานะคะ แล้วก็มีคนอื่นมา แต่ว่าความเหมาะสมอะไรมันยังไม่มี จนกระทั่งตอนนี้ผ่านโควิดนะคะ อยู่ในช่วงโควิด คุณเขาก็ยังมีคนพูดคุยอยู่ด้วย ตั้งสามหนุ่มเลยนะคะ ก็เราจะมาเล่าเรื่องของสามหนุ่มนะคะ โดยการที่สัมภาษณ์ไป สัมภาษณ์ไปนะคะ หนุ่มคนที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ คนที่สองเป็นอย่างนี้ คนที่สามเป็นอย่างนี้ แล้วเราค่อยมาวิเคราะห์กันนะคะ หนุ่มไหนที่จะได้หัวใจ หรือหนุ่มไหนน่าสนใจ หนุ่มคนหนึ่งอายุใกล้จะ 70 อีกคนหนึ่ง 59 อีกคนหนึ่ง 56 อยู่คนละพื้นที่ และก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน Oh my God อายุ 70 แล้วยังจะมามีแฟน พวกเด็กๆกันมา แหมหนูจ๋า อายุเยอะก็มีหัวใจนะจ๊ะ นี่ไงดูแม่นี่เป็นตัวอย่าง อายุเยอะก็ยังอยากมีแฟน อายุเยอะเนี่ยก็ยังอยากมีคู่ อายุเยอะนี่ก็ยังมีคนอยากให้กอดนอน อายุเยอะก็ยังมีอยากให้มีคนมาเอาใจใส่ มีคนมาจับผม ลูบหน้าลูบตาหอมซ้ายหอมขวา อยู่นะจ๊ะ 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 นะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวผ่านจากนี้ไปก็จะมีนอกจากสาวแสนสวยคนนี้พร้อมกับสามหนุ่มที่จะมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็บันทึกเสียงไว้ เพื่อที่ว่าจะเป็นบทเรียนนะคะ ถอดบทเรียนจากประสบการณ์จริง แล้วก็ตอบปัญหา อย่าหาว่าแม่สอนในบางประการ อย่าหาว่าแม่เสี้ยมในบางประการนะคะ อย่าหาว่าแม่ ให้หว่านเสน่ห์เยอะเกินไป ในบางครั้งนะคะ หรือว่าอย่าหาว่าแม่บอกให้ตัด ก็มันน่าตัดเนาะ คุณสมบัติไม่ดี อย่างเช่น มีภรรยาอยู่ตอนนี้นะ ก็ไม่ถูกกันกับภรรยา มีแต่ผิดกันแยกกันนอนอะไรเนี่ย ก็มาให้ความหวังสาวๆอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะคะ คนเราต้องอยู่ในฐานของความจริง คนที่เขามีสามีที่มีภรรยาอยู่แล้วเราจะไปขโมยกินขโมยอยู่ แล้วก็จะรอให้เขาเลิกกันหรือยุให้สามีเขาเลิกกันกับภรรยา อย่างนี้มันไม่เข้าท่านะคะ เราอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ชายคนนั้นก็อยู่ต่างประเทศ เวลามีปัญหาอะไรมาก็โดดหนีจากเรา ดังนั้นชายคนไหนที่มีแฟนอยู่ มีภรรยาอยู่ หรือ ยังไม่ตัดสินใจที่อยากจะมีใคร เขายังไม่พร้อมที่จะแต่งงานกับใคร เขายังไม่พร้อมที่จะ ดูแลใคร ยังชอบเที่ยว หรือว่ายังไม่ชอบที่จะรับผิดชอบใคร อย่างนั้นพอเราพูดคุยเห็นทัศนคติแล้วเนี่ย เราก็รู้ว่าเราจะเลือกใคร แม่นี่พูดอยู่ตลอดเวลานะว่า 1 คนแก่ 2 คนพิการ 3 คนตกงาน แก่พิการตกงาน เด็ก กว่า หรือคนที่ไม่มีคุณสมบัติ อย่าไปคุย เพราะว่าคนแก่ รีไทร์คนป่วย คนพิการ คนตกงาน แก่ป่วยพิการตกงาน 4 หัวข้อนี้ บางทีเราพูดคุยเขามีเวลาพูดคุยกับเรา เราก็พูดกันมา พูดกันไป มีกันหัวเราะต่อกระซิก พูดเรื่องตลกก็ตลกกันไป พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เห็นใจกันท่านั้นนั้น มันก็ไม่แตกต่างจากจีบเราเพราะคุณแม่คุณทั้งหลาย อย่างนั้นนะอีกสักหน่อยเธอก็จะตกหลุมรักผู้ชายคนนั้น แล้วก็มาคร่ำครวญ โอ้ยเขาป่วยอย่างนั้นอย่างนี้ น่าสงสารเขายังมาเยี่ยมหนูนะ ก็มีเหมือนกันที่มาพูดคุย บางคนเนี่ยพูดคุยคนป่วยกับคนป่วย คนป่วยประเทศนี้ คุยกับคนป่วยประเทศนั้นนะ ผู้หญิงก็ป่วย ผู้ชายก็ป่วย ถึงจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงก็ช่าง แต่ไม่มีโอกาสได้พบกัน ยิ่งสร้างความทุกข์เกิดจากกองความรักที่ไร้โอกาสมีเหมือนกันนะคะ หรือว่าคนที่มีโอกาสแล้วเลือกคนผิดได้ ถ้าเผื่อมองผิด ก็ในกลุ่มอย่างนี้ก็คุณอาจจะสะกิดสะกิดแม่ หรือเอาข้อแนวคิดของคุณแล้วก็คุณสมบัติคนที่คุณชอบหรือไม่ชอบหรืออะไรนะ เขียนลงไปไว้นั่น แม่อ่านปุ๊บ แม่จะพินิจพิจารณาแล้วก็จะชี้แจงข้อดีข้อเสียส่งกลับไปนะคะ ยังไงยังไงซะกลุ่มของเรา I want ฝรั่ง Husband Square นะคะ ก็เป็นกลุ่มใหญ่นะคะ มีอยู่ 6,000 7,000 คนนะคะ ทำไมถึงว่าได้ 6,000 7,000 คนนี่ก็คิดว่าเป็นกลุ่มใหญ่ เพราะกลุ่มของเรานี่ส่วนมากจะเป็นอายุสัก 35 หรืออะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป เยอะๆกลางๆหน่อยก็ 40 จะ 50 ไอ้น้อยๆลงก็อายุจะ 60 หรือ 60 กว่าก็มีนะคะ อายุเยอะก็มีหัวใจนะคะ ทำไมถึงแม่ถึงทำในกลุ่มของอายุเยอะอย่างนี้ เพราะเราส่วนมากคนอายุเยอะนี่คือหนึ่งเหงา ไม่มีใคร ชายไทยก็หาไม่ค่อยมีแล้ว สองคือบางคนนี่ก็เลี้ยงลูก เลี้ยงลูก เลี้ยงดูลูกนะคะ เขาก็อยากมีใครสักคนหนึ่ง support หรือเขาได้มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศก็เหมือนกับได้ทุนการศึกษานั่นแหละ แม่ไม่ได้ให้เงินสำหรับเขาไปเรียนหรือลูกเขาไปเรียน แต่แม่หาช่องทางให้เป็นที่ปรึกษาให้เขานะคะ นี่คือความภาคภูมิใจหนึ่งที่แม่ได้ทำงานอยู่ในแวดวงนี้ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครมีปัญหาอยากปรึกษาแม่ แล้วก็ถอดคำพูดเป็นบทเรียนนี่สำหรับคนอื่นที่เขามีปัญหา เมื่อเขาฟังปัญหาของเราแล้วเนี่ย เขาอาจจะคิดตัดสินใจปัญหาของเขาได้ หรือฟังคำพูดคำจา คำพูดคุยของแม่เนี่ย ก็สามารถตัดสินปัญหาแก้ไขปัญหาที่คุณกำลังมีอยู่ได้ ก็อย่าลืมส่ง message มา หรือ add เข้าไปที่กลุ่ม I want ฝรั่ง Husband นะคะ แล้วก็โพสต์ถามคำถามในนั้น ให้ข้อมูลลงไปด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่ให้ข้อมูล ไม่มีใครสามารถที่จะตอบคำถามได้ ข้อมูลเอียง ข้อมูลเฉ ข้อมูลอะไรนี่ก็ เขาคงมีเทคนิคในการที่จะสอบถามแล้วก็พูดคุย ถึงคำตอบนั้นจะไม่ได้ออกมาตรงใจคุณ แต่มันก็ทำให้จิตของเราที่กำลังหลงละเมอมโนอยู่ตื่นขึ้นมาก็ได้นะคะ จากคลิปนี้ไปก็อาจจะมีเริ่มเข้ามาแล้วว่าตอบคำถาม ตอบปัญหาแก้ปัญหา วิเคราะห์ชายไหนน่าจะเป็นเนื้อคู่ของลูกแม่หรือชายคนไหนที่เราจะต้องไปอ่อยเหยื่อเจาะแจ๊ะพูดคุยเพื่อให้เขาตกหลุมรักเรา และเอาเป็นสามีในอนาคต เพราะสามีคือทุนแห่งชีวิต ทุนแห่งการท่องเที่ยว ทุนแห่งความสุข และทุนแห่งความรักค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ เพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจแก่แม่หนัน รักนะ จุ๊บจุ๊บ